สวัสดีค่ะ มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้จะมาชวนทำข้าวผัดหมูกรอบแสนอร่อยกันค่ะ อันนี้จะเป็นหมูกรอบสูตรง่ายที่สุดในโลกนะคะ ที่แม่ผึ้งทำแล้วก็เก็บแช่ช่องฟรีซเอาไว้ ยังคงความกรอบกรอบอยู่เลยนะคะ แม่ผึ้งจะใส่วิธีการทำสูตรหมูกรอบแบบง่ายๆไว้ให้ ทุกท่านสามารถดูได้ตลอดเลยนะคะ ส่วนผสมในวันนี้ก็จะมีหมูกรอบ นี่นะคะ หนึ่งชิ้นแม่ผึ้งก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มะเขือเทศราชินีค่ะ ห้าถึงสิบ ลูก แครอทหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ต้นหอมผักชีค่ะ วันนี้จะทำข้าวผัดสำหรับทานสองท่าน ใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ เตรียมซอสปรุงรสนะคะ จะมีน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ข้าวสวยสำหรับทานสองท่าน มาเริ่มต้นทำกันเลย แม่ผึ้งก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเจียวกระเทียมจนหอมแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ไข่ลงไป วันนี้แม่ผึ้งใช้ไข่สองฟองค่ะ เมื่อไข่ฟูได้ที่ก็ใส่แครอทแล้วก็ซอสปรุงรสลงไปได้เลยค่ะ วิธีการนี้จะทำให้ข้าวผัดของเราไม่แฉะไม่เละนะคะ พอแม่ผึ้งได้ผัดซอสปรุงรสเข้มข้นนะคะ ให้เข้ากับเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวสวยลงไปได้เลย นี้เราก็เพิ่มไฟนะคะให้แรงขึ้น เม็ดข้าวผัดจะได้มีความสวยเด้ง แล้วก็มีความหอมอร่อยกลมกล่อม นี่ค่ะ ข้าวผัดของเราเม็ดสวยสีเสมอกัน แล้วที่สำคัญไม่แฉะเละด้วยนะคะ ต่อมาก็ใส่หมูกรอบแล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ ในการผัดข้าวให้อร่อยแม่ผึ้งจะใช้ไฟแรงนะคะในช่วงนี้จะได้ยินเสียงเม็ดข้าวดีดเด้งแบบนี้นะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมของกระทะติดที่ข้าวผัด ทำให้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดหมูกรอบ สูตรง่ายที่สุดในโลกจากครัวแม่ผึ้ง พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวผัดหอมๆ กับหมูกรอบเด้งๆนะคะ เข้ากันมากๆ
อืม อร่อย